บี ซี จี โมเดลเศรษฐกิจใหม่ หรือ Bio Circular Green Economy เป็นนโยบายของรัฐบาล ภายใต้การนำของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี มุ่งบูรณาการองค์ความรู้ด้านวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และนวัตกรรม ตั้งแต่ต้นทางถึงปลายทาง สร้างคุณค่าจากรากฐานความหลากหลายของทรัพยากรชีวภาพและวัฒนธรรม กระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัย และนวัตกรรม โดยสถาบันวิจัยวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งประเทศไทย หรือ วว ดำเนินงานวิจัยพัฒนา สนองนโยบาย บี ซี จี โมเดล เพื่อยกระดับเศรษฐกิจ เพิ่มผลิตภัณฑ์มวลรวมประเทศ กระจายรายได้สู่ชุมชน สร้างชุมชนเข้มแข็ง เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม เศรษฐกิจชีวภาพ วว มุ่งใช้ประโยชน์จากฐานทรัพยากรในประเทศ สร้างการเติบโตของอุตสาหกรรมเกษตร อาหาร การแพทย์ และพลังงาน เช่น การพัฒนากระบวนการผลิตด้านเทคโนโลยีชีวภาพ เพื่อผลิตน้ำตาลไอโซมอลทูโลส นวัตกรรมน้ำตาลที่ช่วยควบคุมระดับน้ำตาลให้สมดุล เหมาะสำหรับผู้ป่วยเบาหวานและนักกีฬา การพัฒนาผลิตภัณฑ์สมุนไพร พืชอัตลักษณ์ประจำถิ่น เป็นผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพ ตัวอย่างความสำเร็จ วว ร่วมกับจังหวัดน่าน และบริษัทไลออน นำพืชท้องถิ่น เช่นใบหมี่ มะไฟจีน ต่อยอดเป็นผลิตภัณฑ์ โดย วว ทดสอบประสิทธิภาพ และให้ชุมชนเป็นผู้สกัดสมุนไพร ส่งต่อให้ผู้ประกอบการ เศรษฐกิจหมุนเวียน วว วิจัยสร้างมูลค่าเพิ่ม และใช้ประโยชน์จากของเหลือทิ้งภาคอุตสาหกรรม วิจัยไบโอเมทานอลจากวัตถุดิบฐานชีวภาพ นำก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์จากอุตสาหกรรมไฟฟ้าถ่านหิน ร่วมกับก๊าซไฮโดรเจน ก๊าซมีเทน และกลีเซอรอลดิบ ผลิตไบโอเมทานอลระดับกึ่งอุตสาหกรรม ต่อยอดสร้างโรงงานไบโอเมทานอลต้นแบบแห่งแรกของประเทศ เศรษฐกิจสีเขียว วว ส่งเสริมงานวิจัยสร้างเศรษฐกิจสีเขียว เริ่มด้วยการสร้างเกษตรกรรมสีเขียว โดยมีไบโอแบงก์รวบรวมจุลินทรีย์มากกว่า หนึ่งหมื่น สายพันธุ์ สำหรับประโยชน์ทางอุตสาหกรรมต่างๆ ขณะนี้ได้พัฒนาสารชีวภัณฑ์สำหรับป้องกันกำจัดศัตรูพืชที่ปลอดภัยต่อสิ่งมีชีวิตและสิ่งแวดล้อม ไม่มีสารพิษตกค้าง ลดการนำเข้าสารเคมีจากต่างประเทศ ได้แก่ บี เอส แบคทีเรียกลุ่มบาซิลัส ป้องกันกำจัดโรคขอบใบแห้งในนาข้าว บี ที เชื้อ บี ที กำจัดหนอนหัวดำในมะพร้าว ไตรโคเดอร์มา เชื้อราใช้ควบคุมเชื้อราสาเหตุโรคพืช เช่นโรคใบไหม้ของข้าว โรครากเน่าโคนเน่าของทุเรียน โรคต้นไหม้ของหน่อไม้ฝรั่ง เมตาไรเซียมและบิเวอเรีย เชื้อราใช้ควบคุมแมลงศัตรูพืช เช่นด้วงมะพร้าว เพลี้ยกระโดดสีน้ำตาลข้าว ผลงานวิจัยจากความคิดสร้างสรรค์ของนักวิจัยไทย จะช่วยขับเคลื่อน บี ซี จี Model เพื่อพัฒนาประเทศไทยอย่างยั่งยืน กระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัย และนวัตกรรม กระทรวงแห่งโอกาส กระทรวงแห่งปัญญา กระทรวงแห่งอนาคต